ที่ออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ สี่หกสี่ สี่หกสี่ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางพัทลุง เมื่อออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสุไหงปาดี บูกิต ไอสเตีย โตเดง จอยร้องป่าไผ่ กระแดะ เอ่อ เอ้ยเดี๋ยว ฮะ โคกสยาจอดไหมวะ
ไม่จอด
ไม่จอดใช่ไหมตอนดูนะ เออ โอเค โคกสยาวิ่งผ่านนะครับ มีเพียงแค่สองคันที่ยังจอดนะครับ ก็คือ สี่ห้าสาม สี่สี่เจ็ด แล้วก็ สี่ห้าหนึ่ง นี้น่าจะไม่จอดนะ โคกสยา จอดปะ ไอโอดูให้หน่อยดิ สี่ห้าหนึ่ง จอดโคกสยาปะ
โหลดนานชิบหายเลย
ไล่เรียงลำดับต่อไปจนถึงปลายทางพัทลุงครับ แอดต้องกราบขออภัยโทษด้วยนะฮะ ไม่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 หมายถึง สี่หกสี่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เจอ เพื่อนของแอดมินน้องตากล้องไหมนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ เพราะวันนี้แอดจะอยู่ถึงขบวนสี่สี่เจ็ดนะครับ ถ้าอากาศเต็มใจนะ แต่ถ้าอากาศอุ้ยอากาศไม่เต็มใจ สุไหงปาดี เอ่อแป๊บนึงดูช่วงอะไร สุไหงปาดี โตเดง ไอสเตีย เอ้ย ขออภัย เอ่อ สุไหงปาดี โตเดง ไอสเตีย บูกิต เจาะไอร้อง ป่าไผ่ ตันหยงมัด กระแดะ มะลือโบ ราโล ที่อยู่รถสโรบูกิตเยแร รือเสาะ บารอรามัน บ้านปาแต ที่อยู่รถบ้านปาแต ไม้แก่น ยะราตาเซะ คลองทราย ป่าไร่ วัดช้างให้นาประดู่ ปัตตานี บ้านนิคม ตาแปด เทพา กอซาบ้า ท่าแมงลัก จะนะ วัดควนมีด นาม่วง และ ชุมทางหาดใหญ่ ไล่เรียงลำดับต่อไปจนถึงปลายทางพัทลุงครับ อ่ะ ดูสี่ห้าหนึ่งข้างใน จอดโคกสยามไหมสี่ห้าหนึ่ง เออ อะไรวะ
ทำอะไรปล่อยเหรอ
ฮะ จอดในนั้นไหม ไม่จอดเนาะ โคกสยาม โอเค โอเค ปิดเลย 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 ฮะ อ๋อ ก็ขบวน สี่หกสี่ นะครับ ออกไปเมื่อสักครู่นี้ นี่กี่โมงแล้ว โอเค อะไรอะ เออ ไอโอถามดิ ถามน้องตากล้องดิ ว่าจะออกมาไหม ถาม ถามพี่เกมดิว่าจะออกมาไหม ขบวน สี่หกสี่ ครับ สี่หกสี่ โอ้โห หนึ่งห้าห้าแปดเหรอ เล่นทุกวันเหรอไอเกมนี้ อ๋อเหรอ ว่า
มันเล่นทุกวันแต่แบบว่ามันจะกลายเป็นแอดมินอีกแบบนั้นแล้วอะ
อ๋อ เอาอีกแล้วฝนเริ่มแดดเริ่มไปอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูขบวน เก้าแปดหก ริ้วขบวน เก้าแปดหก กันนะครับ ไปครับ นะ นี่ลากริ้วขบวนอะไร ลาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันไม่นั่นหรอ แล้วมันไม่ไม่ล้มหรอ เออลดความเร็วหน่อยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูริ้วขบวน เก้าแปดหก กันครับ ไปครับ